สวัสดีครับ ผมภูนันท์นะครับจาก SoundDD Shop ครับโดยบริษัท พี เค Sound วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ หลายครั้งที่เราไปชมภาพยนตร์นะครับ หรือว่าไปดูหนังฟังเพลงนะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องเสียงต่างๆนะครับแหมเสียงมันดีเหลือเกินนะครับ เราอยากจะได้สักชุดมาไว้ที่บ้านนะครับ ก็เจอปัญหานะครับ เอ๊ะเราจะไป installation ติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับลำโพงนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำให้เราต้องเสียเวลานะครับในการ set up การ installation นะครับใช้เวลาค่อนข้างมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีชุดเครื่องเสียงนะครับที่ต้องบอกว่านะครับ plug and play ครับเสียบปลั๊กเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับหรือนะครับ sync กับ device ของเรานะครับ input เข้ากับสมาร์ททีวีสามารถที่ชมคอนเสิร์ตนะครับชมภาพยนตร์เปรียบเสมือนนะครับยกโรงภาพยนตร์นะครับชั้นดีมาไว้ที่บ้านนะครับที่ห้องส่วนตัวห้องรับแขกที่คอนโดได้เลยครับ นี่คือ KLIPSCH ครับแบรนด์ดังจากอเมริกาครับรุ่น BAR สี่สิบ หนึ่งในผู้นำนะครับด้าน loudspeaker นะครับสำหรับ cinema นะครับหรือว่าดูหนังฟังเพลงนั่นเองนะครับสำหรับ KLIPSCH นะครับก็ได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศมากมายครับให้คุณภาพเสียงระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับถ่ายทอดคุณภาพเสียงนะครับมายังลำโพงนะครับ soundbar รุ่นเล็กนะครับรุ่น BAR สี่สิบ นะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆครับท่านผู้ชมนะครับส่วนที่หนึ่ง ซับวูฟเฟอร์นะครับส่วนที่สองลำโพง mid high นะครับส่วนที่สามครับเป็นรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะครับทั้ง สาม ส่วนเนี่ยทำงานแบบ wireless นะครับในส่วนของ ซับวูฟเฟอร์ built-in ลำโพงที่ต้องบอกว่าตอบสนองความถี่นะครับค่อนข้างที่จะมีความลึกนะครับความ deep ของ sound นะครับลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วครับเป็นลำโพงแบบหันลงข้างล่างนะครับหรือ face down นั่นเองนะครับวัสดุนะครับที่โดดเด่นเลยนะครับเป็นวัสดุไม้นะครับไม้ของแท้เลยนะครับซึ่งนะครับจะทำให้กลมกลืนกับเฟอร์นิเจอร์นะครับในบ้านเรานะครับได้อย่างลงตัวครับส่วนที่สองครับลำโพงกลางแหลมครับลำโพงตัวนี้สำคัญอย่างไรครับ Built-in นะครับเป็นกรรมสิทธิ์นะครับของ KLIPSCH นะครับแบรนด์ดังจากอเมริกาก็คือ Tactic Horn ครับให้มุมกระจายเสียงนะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับเก้าสิบ องศาครับให้มิติเสียงที่กว้างนะครับและ Built-in ลำโพงนะครับที่เป็นแบบ Mid Range นะครับเสียงกลางนะครับจำนวนสองดอกครับซ้ายขวานะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับขนาดสามนิ้วครับส่วนที่สามนะครับ Remote Control นะครับสามารถที่ control นะครับลดหรือเพิ่มความดังเสียงได้นะครับเพิ่มหรือลดความดังนะครับของ Subwoofer ได้นะครับสามารถที่เลือก select input ที่จะเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น optical นะครับสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับหรือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ aux นะครับหรือเชื่อมต่อบลูทูธนะครับและมีโหมดสำคัญดังต่อไปนี้ครับเพิ่มเสียง surround นะครับเพื่อให้มิติเสียงที่กว้างขึ้นนะครับ เพิ่มเสียง voice นะครับ ย่านเสียงกลางก็จะชัดเจนขึ้นนะครับนะครับ คล้ายๆโหมดที่เราฟังข่าวนะครับ ต้องการเสียงกลางที่ชัดเจนนะครับ จะเห็นว่าแม้นะครับเสียงเอฟเฟกต์จะดังขนาดไหนครับ เสียงกลางก็ยังเด่นอยู่ดีครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของ KLIPSCH BAR สี่สิบ ครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของลำโพง KLIPSCH ครับแบรนด์ดังจากอเมริการุ่น BAR สี่สิบ ครับ สามารถถอดรหัสนะครับ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ได้ หรือจะเป็น Audio ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเสียงเพลงนะครับจาก KLIPSCH รุ่น BAR สี่สิบ จะไพเราะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ หนังจะสนุกขนาดไหนได้อรรถรสขนาดไหนก็แล้วแต่ หากมีสายสำคัญนะครับ โทรเข้ามาที่โทรศัพท์เราครับ เราไม่ต้องไปปิดระบบนะครับ ถอดปลั๊กของ KLIPSCH BAR สี่สิบ แต่อย่างใดครับ เราเพียงแค่กดปุ่ม mute นะครับ เพียงหนึ่งครั้งนะครับ ก็หยุดเสียงนะครับของ KLIPSCH BAR สี่สิบ ชั่วคราวให้นะครับ ก็จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริงครับ หากท่านผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบดูหนังตอนดึกๆครับ เสียงซับวูเฟอร์อาจจะสั่นสะเทือนนะครับ รบกวนข้างบ้านก็ได้นะครับ KLIPSCH BAR สี่สิบ ครับ มี Night Mode นะครับสำหรับหยุดการทำงานของซับวูเฟอร์ครับ สามารถที่จะนะครับดูหนังนะครับได้อย่างเพลิดเพลินแล้วก็ไม่รบกวนคนอื่นด้วยครับคำว่า BAR สี่สิบ มาจากอะไรครับ Long Sizing ครับ ความยาวทั้งหมดนะครับของลำโพงรุ่นนี้นะครับ สี่สิบ นิ้วนั่นเองนะครับ ขนาดที่พอเหมาะพอเจาะหรือ balance กันนะครับกับสมาร์ททีวีก็คือ สี่สิบ นิ้ว สี่สิบสอง นิ้วขึ้นไปครับ จะให้ความ balance และความสวยงามนะครับ การติดตั้งทำได้ง่ายครับ สามารถวางแบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับสมาร์ททีวีของเราได้นะครับ ระยะการทำงานครับ working distance นะครับ ระหว่างซับวูเฟอร์กับลำโพง BAR สี่สิบ เราสามารถที่ตั้งวางห่างกันนะครับได้ถึง สิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับทำให้นะครับสะดวกสบายนะครับ และดูสวยงามไม่มีสายระเกะระกะครับ และอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่จะทำให้การ installation นะครับบนผนังนะครับมีความง่ายขึ้นไปอีกครับ นี่คือ wall mount template ครับ ซึ่งมี sizing นะครับความยาวเท่ากับลำโพง BAR สี่สิบ นะครับทำให้เรา mark จุดนะครับได้อย่างแม่นยำนะครับในการติดตั้งนะครับที่ผนังนะครับ สรุปภาพรวมครับ Professional KLIPSCH นะครับ loudspeaker แบรนด์ดังจากอเมริกาครับรุ่น BAR สี่สิบ นะครับ ซึ่งนะครับเป็นลำโพงดูหนังและฟังเพลงโดยเฉพาะครับ หากจะถามว่านะครับห้องนะครับที่เหมาะสมกับ sizing นะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่คูณสี่ สี่คูณห้า นะครับ สี่คูณหก นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เหมาะนะครับสำหรับห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะครับห้องนอนนะครับหรือจะเป็นคอนโดนะครับที่ต้องการรายละเอียดคุณภาพเสียงนะครับที่เต็มอรรถรสและให้รายละเอียดเสียงที่มีคุณภาพครับ KLIPSCH BAR สี่สิบ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ หรือท่านผู้ชมสามารถที่คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับของ Product รุ่นนี้ให้ชมเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้ถูกใจโดนใจอย่าลืม Subscribe กดติดตามนะครับ คลิปหน้าพบกับการรีวิว Product นะครับง่ายๆแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่า มาติดตามคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work.